พ่อและแม่ร้องขอความเป็นธรรมนะครับหลังจากส่งลูกวัย2 ขวบไปที่ศูนย์เด็กเล็กแล้วพอกลับมาเนี่ยมีรอยฟกช้ำไปทั้งตัวเลือดคั่งในสมองด้วยด้านคุณครูปัดความรับผิดชอบครับอ้างว่าเด็กตีกันเองครับ นายบัญชาพ่อของเด็กนะครับเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนพร้อมกับเล่าว่าตนกับภรรยาไปรับลูกหลังเลิกเรียนเห็นลูกมีอาการผิดปกติบอกว่าปวดหัวแล้วก็ไม่อยากมาโรงเรียนแล้วพอกลับไปถึงบ้านนะครับขณะกำลังจะสระผมให้ลูกสาวสัมผัสได้ว่าศีรษะของลูกเนี่ยมีเป็นเหมือนช้ำๆนะครับก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลหมอแจ้งว่าลูกสาวมีเลือดคั่งในสมองก็เลยไปถามครูครับกลับได้คำตอบว่าเด็กเนี่ยเอาตัวต่อตีกันเองแต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าดูจากบาดแผลแล้วน่าจะเป็นแรงของผู้ใหญ่มากกว่าก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาปรากฏว่าตำรวจไม่รับแจ้งความอีกอ้างว่าไม่มีหลักฐานทำให้ตนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงมาร้องเรียนแบบนี้ ขณะที่ทีมข่าวสอบถามรองปลัดเทศบาลที่ดูแลรับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้เผยว่าทางคณะผู้บริหารได้เรียกครูมาสอบถามข้อเท็จจริงเบื้องต้นครูอ้างว่าไม่ได้ทำก็เลยสั่งตั้งกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงกันต่อไปครับ